สวัสดีค่ะทุกคน เรเองนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ เรื่องเล่าเข้านอน ช่วง เติบโตไปกับพุทธะ คืนนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษมาเล่าสู่กันฟังค่ะ นั่นก็คือ เรื่องพระพุทธเจ้าปราบพกาพรหม เรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ ในพระพุทธศาสนา และมีข้อคิดมากมายที่เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก่อนจะเริ่มเรื่อง ขอเล่าเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ นะคะว่า เรื่องนี้ทำให้เรนึกถึงตอนที่เรทำการแสดงตลกครั้งแรกที่ซานฟรานซิสโกเลยค่ะ ตอนนั้นเรรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพกาพรหมเลย คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด มีมุกตลกเด็ดๆ เตรียมไว้เพียบ แต่พอขึ้นเวทีจริงๆ ก็ได้รู้ว่ายังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะเลย เหมือนกับที่พกาพรหมต้องเรียนรู้จากพระพุทธเจ้านั่นแหละค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มเรื่องของเรากันเลยดีกว่า เรื่องนี้เริ่มต้นในพรหมโลก ซึ่งเป็นภพภูมิที่อยู่สูงกว่าโลกมนุษย์เรามากๆ ในพรหมโลกนี้ มีพรหมองค์หนึ่งชื่อว่าพกาพรหมอาศัยอยู่ พกาพรหมนี้มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ในอดีตชาติ พกาพรหมเคยเป็นฤาษีที่บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ท่านได้บรรลุฌานสมาบัติขั้นสูง ซึ่งเป็นสมาธิระดับลึก ด้วยอานิสงส์แห่งฌานนี้ทำให้ท่านได้ไปเกิดในพรหมโลกชั้นสูง พรหมโลกที่พกาพรหมอาศัยอยู่นี้ เป็นภพภูมิที่มีอายุยืนยาวมาก นับเป็นกัปจำนวนมาก ลองจินตนาการดูนะคะ ถ้าเราอายุยืนขนาดนั้น เราอาจจะคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในโลกเหมือนกันก็ได้ เพราะเราได้เห็นและเรียนรู้อะไรมามากมาย พกาพรหมอาศัยอยู่ในพรหมโลกเป็นเวลายาวนานมาก ท่านได้เห็นการเกิดขึ้นและดับไปของโลกมนุษย์หลายครั้ง ซึ่งตรงนี้ทำให้เรนึกถึงตอนที่เรทำงานเป็นอาสาสมัครที่บ้านพักคนชรา เราได้ฟังเรื่องราวมากมายจากผู้สูงอายุที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมายาวนาน บางคนเห็นการเปลี่ยนแปลงของโลกมามากมาย แต่สิ่งหนึ่งที่เรเรียนรู้คือ แม้จะมีประสบการณ์มากแค่ไหน เราก็ยังต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอ กลับมาที่เรื่องของพกาพรหมนะคะ เมื่อเห็นโลกมนุษย์เกิดขึ้นใหม่ หลังจากถูกทำลาย พกาพรหมเริ่มคิดว่าตนเองเป็นผู้สร้าง ด้วยอายุที่ยืนยาวมาก ทำให้ท่านเข้าใจผิดว่าตนเองเป็นอมตะ ไม่ต้องตาย ตรงนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงแนวคิดทางจิตวิทยาที่เรียกว่า อคติทางความคิด หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า cognitive bias ค่ะ โดยเฉพาะอคติที่เรียกว่า ความมั่นใจเกินจริง หรือ overconfidence bias ที่ทำให้เราประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง พกาพรหมก็เป็นแบบนี้เป๊ะเลย คิดว่าตัวเองเก่งที่สุด รู้ทุกอย่าง แต่จริงๆ แล้วยังมีอีกหลายสิ่งที่เรายังไม่รู้ ที่น่าสนใจคือ แม้จะมีอายุยืนยาว แต่พกาพรหมไม่สามารถระลึกชาติก่อนๆของตนได้ ท่านจึงไม่ทราบว่าตนเองก็เคยเกิดและตายมาก่อน นี่เป็นข้อจำกัดที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ในฐานะพรหมผู้ยิ่งใหญ่พกาพรหมมีบริวารมากมาย เหล่าพรหมและเทวดาต่างเคารพนับถือท่าน ซึ่งยิ่งเสริมความเชื่อผิดๆของท่าน ดิฉันว่านี่คล้ายๆกับห้องสะท้อนเสียง หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Echo Chamber ในโลกสื่อสังคมออนไลน์ของเราเลยค่ะ ที่เราได้ยินแต่เสียงคนที่เห็นด้วยกับเรา จนบางทีก็ลืมฟังความคิดเห็นที่แตกต่าง พกาพรหมมีฤทธิ์และญาณวิเศษหลายอย่าง เช่น การหายตัว การรู้จิตใจผู้อื่น ความสามารถเหล่านี้ทำให้ท่านยิ่งมั่นใจในความยิ่งใหญ่ของตน ดิฉันว่านี่เหมือนกับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากๆ จนบางทีก็ลืมมองว่าตัวเองยังมีข้อบกพร่องอยู่ พกาพรหมเชื่อว่าตนเป็นผู้สร้างโลก เป็นใหญ่เหนือสรรพสิ่ง ท่านคิดว่าไม่มีใครยิ่งใหญ่กว่า หรือมีปัญญาเหนือกว่าตน นี่เป็นทิฏฐิมานะที่ฝังลึกมากๆ เลยค่ะ แม้จะอยู่มานาน แต่พกาพรหมไม่ได้พัฒนาปัญญาในการเห็นความจริงของสรรพสิ่ง ท่านยังคงยึดติดกับความสุขและอำนาจที่มีในพรหมโลก ซึ่งตรงนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงคำสอนของคุณยายชาวไทยของดิฉันที่มักจะบอกว่า ความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอด นั่นแหละค่ะ บางทีเรามีความรู้เยอะ แต่ถ้าไม่รู้จักใช้ปัญญาพิจารณา ก็อาจจะหลงทางได้ ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะเสด็จมา พกาพรหมอยู่ในสภาวะที่มั่นใจในความยิ่งใหญ่ของตนอย่างสมบูรณ์ ไม่มีใครในพรหมโลกที่สามารถโต้แย้งหรือชี้ให้เห็นความเข้าใจผิดของท่านได้ วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยพระญาณว่า พกาพรหมมีความเข้าใจผิดแบบนี้ ซึ่งอาจจะทำให้เทวดาและพรหมอื่นๆ หลงผิดตามไปด้วย พระองค์จึงตัดสินพระทัยเสด็จไปโปรดพกาพรหม ตรงนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงบทบาทของนักจิตวิทยา หรือนักให้คำปรึกษาเลยค่ะ บางครั้งเราต้องเข้าไปช่วยเหลือคนที่มีความเชื่อหรือพฤติกรรมที่เป็นปัญหา ไม่ใช่แค่เพื่อตัวเขาเอง แต่เพื่อคนรอบข้างด้วย เหมือนที่พระพุทธเจ้าทรงเล็งเห็นว่าความเชื่อผิดๆของพกาพรหมอาจส่งผลกระทบต่อเทวดาและพรหมอื่นๆ พระพุทธเจ้าทรงใช้อิทธิฤทธิ์เสด็จไปยังพรหมโลกที่พกาพรหมอาศัยอยู่ การปรากฏตัวของพระพุทธเจ้าทำให้พกาพรหมและเหล่าพรหมอื่นๆ ประหลาดใจมาก ตรงนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงตอนที่ดิฉันเริ่มสอนสมาธิให้กับกลุ่มผู้บริหารที่ซิลิคอนวัลเลย์ค่ะ พวกเขาก็ประหลาดใจมากที่เห็นสาวน้อยเชื้อสายเอเชีย อย่างดิฉันมาสอนเรื่องการจัดการความเครียด แต่พอได้ลองปฏิบัติจริง พวกเขาก็เริ่มเปิดใจและเห็นคุณค่าของการทำสมาธิ เช่นเดียวกับพกาพรหมที่เริ่มเปิดใจรับฟังพระพุทธเจ้า พกาพรหมพยายามอวดอ้างความยิ่งใหญ่ของตนต่อพระพุทธเจ้า ท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นพรหม เป็นมหาพรหม เป็นผู้ยิ่งใหญ่ ไม่มีใครข่มได้ เห็นทุกสิ่งโดยแจ่มแจ้ง ทำทุกสิ่งได้ตามใจปรารถนา ข้าพเจ้าเป็นผู้สร้าง เป็นผู้บันดาล เป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้จัดสรร เป็นเจ้าอยู่เหนือผู้อื่น เป็นผู้กำหนดและบงการผู้อื่น เป็นบิดาของสัตว์ผู้เกิดแล้วและกำลังจะเกิด แต่พระพุทธเจ้าทรงซักถามเกี่ยวกับความรู้และอำนาจของพกาพรหม ทำให้พกาพรหมเริ่มสงสัยในความสามารถของตัวเอง พระพุทธองค์ตรัสว่า ดูก่อนท่านพกาพรหม ท่านยังไม่รู้แจ้งในสิ่งที่ควรรู้ ยังไม่เห็นในสิ่งที่ควรเห็น คำพูดนี้ทำให้ดิฉันนึกถึงแนวคิดในจิตวิทยาสมัยใหม่ที่เรียกว่า ปรากฏการณ์ดันนิงครูเกอร์เลยค่ะ มันเป็นปรากฏการณ์ที่คนที่มีความรู้น้อยมักจะประเมินความสามารถของตัวเองสูงเกินจริง ในขณะที่คนที่มีความรู้จริงมักจะถ่อมตัวและตระหนักว่ายังมีอีกมากที่ต้องเรียนรู้ พกาพรหมก็เหมือนกำลังอยู่ในสภาวะนี้เลยนะคะ พระพุทธเจ้าทรงท้าทายให้พกาพรหมแสดงการหายตัว ซึ่งพกาพรหมคิดว่าตัวเองทำได้แน่ๆ พกาพรหมกล่าวว่า ถ้าอย่างนั้น ข้าพเจ้าจะหายตัวให้ท่านดู ท่านจะไม่เห็นข้าพเจ้าแน่นอน แต่ปรากฏว่าไม่ว่าจะพยายามอย่างไร ก็ไม่สามารถซ่อนตัวจากสายพระเนตรของพระพุทธเจ้าได้ ดิฉันว่าตรงนี้เหมือนกับเทคนิค การปรับโครงสร้างความคิด ในการบำบัดความคิดเลยค่ะ พระพุทธเจ้ากำลังช่วยให้พกาพรหมเห็นความจริงว่า ความเชื่อเดิมของเขานั้นไม่ถูกต้อง เป็นการท้าทายความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผล และให้โอกาสพกาพรหมได้ทดสอบความเชื่อนั้นด้วยตัวเอง หลังจากนั้น พระพุทธเจ้าทรงแสดงให้เห็นว่าพระองค์สามารถทำให้พกาพรหมไม่เห็นพระองค์ได้ แต่ยังคงได้ยินพระสุรเสียง พระองค์ตรัสว่า บัดนี้เราจะหายตัวให้ท่านดู ท่านจะไม่เห็นเรา แต่จะได้ยินเสียงของเรา แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงหายตัวไป แต่ยังคงตรัสพระคาถาให้พกาพรหมได้ยิน นี่ทำให้พกาพรหมประหลาดใจมาก และเริ่มตระหนักว่ายังมีผู้ที่มีอำนาจและปัญญาเหนือกว่าตน ดิฉันคิดว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเรื่องเลยค่ะ มันเหมือนกับการที่เราต้องเผชิญกับความจริงที่ท้าทายความเชื่อเดิมๆของเรา ซึ่งอาจจะทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในตอนแรก แต่มันเป็นก้าวสำคัญในการเติบโตทางปัญญา พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ชี้ให้เห็นว่าแม้แต่พรหมก็ยังต้องเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏ ไม่ใช่ผู้เป็นใหญ่เหนือสรรพสิ่งอย่างแท้จริง พระองค์ตรัสว่า ดูก่อนพกาพรหม แม้แต่ท่านก็ยังอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คือ ความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน ท่านไม่ได้เป็นผู้สร้างโลก แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของกระบวนการเกิดดับตามธรรมชาติดิฉันว่าตรงนี้คล้ายกับการทำสติบำบัดที่ดิฉันสอนให้กับคนไข้ของดิฉันเลยค่ะ เราฝึกให้เขาเห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆ รวมถึงความคิดและอารมณ์ของเราเอง ซึ่งช่วยให้เราปล่อยวางและมีความสุขมากขึ้น เมื่อเราเข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เราก็จะไม่ยึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป พระพุทธองค์ยังทรงอธิบายถึงระดับของพรหมโลกที่สูงกว่าที่พกาพรหมอาศัยอยู่ และชี้ให้เห็นว่ายังมีภพภูมิที่สูงกว่านั้นอีก ทรงแสดงให้เห็นว่าความรู้และประสบการณ์ของพกาพรหมนั้นยังจำกัดอยู่ ในที่สุดพกาพรหมก็เกิดความเข้าใจในสัจธรรม และทิฏฐิที่ผิด และเกิดความเลื่อมใสในพระพุทธองค์ พกาพรหมกล่าวว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค บัดนี้ข้าพระองค์เข้าใจแล้ว ข้าพระองค์ขอถึงพระองค์เป็นสรณะ เรื่องนี้สอนให้เราเห็นว่า แม้แต่ผู้ที่มีทิฏฐิมานะแรงกล้า ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ หากได้รับการชี้แนะที่ถูกต้อง ดิฉันเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นบ่อยๆ ในการทำงานด้านสุขภาพจิตค่ะ บางครั้งคนที่ดูเหมือนจะช่วยไม่ได้ ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อพวกเขาได้รับความเข้าใจและการช่วยเหลือที่ถูกต้อง เรื่องนี้ยังสอนเราว่า ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็ยังมีสิ่งให้เรียนรู้อยู่เสมอ เหมือนที่คุณย่าชาวไทยของดิฉันชอบพูดว่า เรียนไม่รู้จบ ตายไม่รู้ซ้ำ นั่นแหละค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อคิดสำคัญอีกหลายประการที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่างแรกคือการเปิดใจรับฟังพกาพรหมแม้จะมีทิฏฐิแรงกล้า แต่ก็ยังยอมฟังและพิจารณาสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัส นี่เป็นคุณสมบัติสำคัญที่ช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองได้ อย่างที่สอง การไม่ยึดติดกับความคิดของตัวเอง เมื่อพกาพรหมเห็นหลักฐานที่ขัดแย้งกับความเชื่อเดิมของตน ท่านก็ยอมรับความจริงใหม่ได้ นี่เป็นทักษะที่สำคัญมากในโลก ปัจจุบันที่ข้อมูลและความรู้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อย่างที่สาม ความสำคัญของการพัฒนาปัญญา แม้พกาพรหมจะมีอำนาจและอายุยืนยาว แต่สิ่งที่ท่านขาดคือปัญญาที่แท้จริง นี่สอนให้เราเห็นว่าการพัฒนาปัญญาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ไม่ใช่แค่การสะสมความรู้หรืออำนาจ อย่างที่สี่ การรู้จักข้อจำกัดของตนเอง เมื่อพกาพรหมตระหนักว่าตนเองไม่ได้รู้ทุกอย่างอย่างที่คิด ท่านก็เปิดใจเรียนรู้มากขึ้น นี่เป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาตนเอง อย่างที่ห้า ความเมตตาในการสอนวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงสอนพกาพรหมนั้น เต็มไปด้วยความเมตตาและอดทน ไม่ได้ใช้การตำหนิหรือดูถูก แต่ใช้วิธีการที่ทำให้พกาพรหมค่อยๆ เห็นความจริงด้วยตนเอง เรว่าเรื่องนี้มีความเชื่อมโยงกับการทำงานด้านสุขภาพจิตอย่างมากเลยนะคะ ในฐานะที่เรกำลังเรียนปริญญาโท ด้านการให้คำปรึกษาสุขภาพจิต เรเห็นว่าหลักการหลายอย่างในเรื่องนี้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริง อย่างเช่น การใช้วิธีการถามแบบโซเครติสในการบำบัดความคิด ซึ่งเป็นการบำบัดทางปัญญาและพฤติกรรม ก็คล้ายกับวิธีที่พระพุทธเจ้าใช้กับพกาพรหม คือการตั้งคำถามที่ทำให้คนไข้ได้คิดทบทวน และท้าทายความเชื่อของตัวเองอย่างค่อยเป็นค่อยไป หรืออย่างแนวคิดเรื่อง กรอบความคิดแบบเติบโต หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า growth mindset ที่เชื่อว่าเราสามารถพัฒนาความสามารถของตัวเองได้เสมอ ก็สอดคล้องกับการที่พกาพรหมยอมเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ แม้จะอยู่ในฐานะที่สูงส่งแล้วก็ตาม นอกจากนี้ ในการทำงานกับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องความภาคภูมิใจในตัวเองสูงเกินไป หรือโรคหลงตัวเอง เราก็สามารถใช้แนวทางแบบที่พระพุทธเจ้าใช้กับพกาพรหมได้ คือการค่อยๆ ให้เขาเห็นความจริงด้วยตัวเอง แทนที่จะพยายามบอกตรงๆ ซึ่งอาจทำให้เขาต่อต้าน เรยังนึกถึงประสบการณ์ตอนที่เรสอนสมาธิให้กับกลุ่มผู้บริหารในซิลิคอนวัลเลย์ด้วยค่ะ หลายคนเริ่มต้นด้วยทัศนคติแบบพกาพรหม คือคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้ว แต่พอได้ลองฝึกสมาธิจริงๆ ก็เริ่มเห็นว่ายังมีอีกมากที่ต้องเรียนรู้ การเปิดใจยอมรับว่าเรายังไม่รู้ทุกอย่างนี่แหละ ที่เป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาตนเองอย่างแท้จริง อีกประเด็นที่น่าสนใจในเรื่องนี้คือ การที่พระพุทธเจ้าทรงใช้อิทธิฤทธิ์ในการสอนธรรม ซึ่งอาจทำให้เราสงสัยว่าทำไมไม่ใช้การพูดคุยธรรมดา เรคิดว่านี่เป็นเพราะพระองค์ทรงเลือกใช้วิธีที่เหมาะสมกับผู้ฟังค่ะ ในกรณีของพกาพรหมซึ่งมีความเชื่อมั่นในอำนาจของตนเองสูงมาก การใช้เหตุผลอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ พระพุทธเจ้าจึงทรงใช้การสาธิตให้เห็นจริงด้วย นี่เป็นการสอนที่ตรงกับหลัก การเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ในการศึกษาสมัยใหม่ ที่เชื่อว่าการเรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรงนั้น มีประสิทธิภาพมากกว่าการฟังบรรยายอย่างเดียว นอกจากนี้เรื่องนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการมีแบบอย่างที่ดี หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า role model ด้วยค่ะ พระพุทธเจ้าทรงเป็นแบบอย่างของผู้ที่มีปัญญาและเมตตาทำให้พกาพรหมเกิดความเลื่อมใส และอยากจะพัฒนาตนเองตามในชีวิตจริง เราก็ต้องการแบบอย่างที่ดีเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ หรือผู้นำในสาขาอาชีพของเรา การมีแบบอย่างที่ดีช่วยให้เรามีแรงบันดาลใจ และเห็นเป้าหมายในการพัฒนาตนเองได้ชัดเจนขึ้น สุดท้ายนี้ เรอยากจะทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะ นั่นคือการเรียนรู้และพัฒนาตนเองเป็นกระบวนการที่ไม่มีวันสิ้นสุด แม้แต่พกาพรหมที่มีอายุยืนยาวและมีอำนาจมากมาย ก็ยังต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ ดังนั้นเราไม่ควรหยุดที่จะเปิดใจเรียนรู้และพัฒนาตนเอง ไม่ว่าเราจะประสบความสำเร็จแค่ไหน อายุเท่าไหร่ หรือมีตำแหน่งหน้าที่อะไร การเปิดใจรับฟังผู้อื่น ยอมรับข้อจำกัดของตนเอง และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ จะทำให้เราเติบโตและมีชีวิตที่มีความหมายมากขึ้น เรหวังว่าเรื่องราวของพระพุทธเจ้าปราบพกาพรหมจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราทุกคนเปิดใจ ยอมรับความจริง และพร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอนะคะ ท้ายที่สุดนี้ เรอยากจะแบ่งปันประสบการณ์ส่วนตัวนิดหน่อยค่ะ ในฐานะที่เรเป็นคนเชื้อสายไทยจีน แต่เติบโตในอเมริกา เรเองก็ต้องเผชิญกับความท้าทายในการปรับตัว และเรียนรู้วัฒนธรรมที่แตกต่าง บางครั้งเรก็รู้สึกเหมือนพกาพรหมที่คิดว่าตัวเองเข้าใจทุกอย่างแล้ว แต่ความจริงแล้วยังมีอีกมากมายที่ต้องเรียนรู้ การทำงานด้านสุขภาพจิต และการสอนสมาธิให้กับคนหลากหลายวัฒนธรรม ทำให้เรได้เรียนรู้ว่า การเปิดใจและยอมรับว่าเรายังไม่รู้ทุกอย่าง เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการเติบโตและพัฒนาตนเอง เช่นเดียวกับที่พกาพรหมได้เรียนรู้จากพระพุทธเจ้า เรหวังว่าทุกคนที่ฟังเรื่องนี้จะได้แง่คิดดีๆ ไปปรับใช้ในชีวิตนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร อายุเท่าไหร่ หรือประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็อย่าลืมที่จะเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่อยู่เสมอนะคะ ฝันดีค่ะทุกคน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าเข้านอนคราวหน้า สวัสดีค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเล่าเข้านอน ทางช่องยังมีเรื่องอื่นๆให้เลือกฟังกันอีกนะคะ ลองคลิกเข้าไปดู แล้วเลือกชมได้เลยนะคะ อยากฟังเรื่องแบบไหน คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ